คือในช่วงหนึ่งในการใช้งานแอปพลิเคชันแอป ถุย <laughs> คือช่วงหนึ่งในการใช้แอปพลิเคชัน TikTok ทุกคนต้องเคยเห็นคำว่าแตงกะแรงแตงกะแรงใช่ มันเกิดมาจากไอ้นนท์เพื่อนผมเอง ใช่ คือวันสองวันนี้มีผู้ชายคนหนึ่ง พ่อหนุ่มหน้ามนและคนใส่แว่นหนาเตอะเขาแบบว่า ทำข้อมูลเกี่ยวกับแตงกะแรงแต่เขาไม่ได้ insert ทุกอย่าง คือเขาเหมือนเขาเห็นอะไรเขาจับมารวมๆๆๆกันซึ่งผมเห็นแล้วแบบว่ามันผิดอ่ะ คือเดี๋ยวผมจะโทรหา นนนี่แตงกะแรงเราท้ายคลิปนานแต่ว่านี่เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปไปคนคนนั้นให้ดู
ลูกครึ่งไทยหรือเปล่า จุดเริ่มต้นนะครับ มันมาจากฝรั่งคนหนึ่ง ซึ่ง
เขาบอกว่าแตงกะแรงจุดเริ่มต้นมาจากฝรั่งคนหนึ่ง ซึ่ง ฝรั่งที่เขาพูดถึงคือไอ้นนท์คืออินเดีย
ก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกครึ่งไทยหรือเปล่า แต่ว่า
อินเดียครับ
พูดไทยชัดมากชัดกว่าผมอีก
ควรนอน
ออกมายกตัวอย่างนะครับว่าในต่างประเทศไทยมาก่อน ฝรั่งคนนั้นเลยได้ออกมาเชิญชวนให้คนไทยทำแบบนี้บ้างนะครับ
ฝรั่งอีกแหละ อินเดียครับ เดี๋ยวคือผมเห็นแล้วแบบว่าคือคุณช่วยหาข้อมูลนิดนึงนะครับคุณอยากเป็นประชาสัมพันธ์คุณอยากเป็นแบบว่าช่องแบบว่ารวบรวมข้อมูลนู่นนี่นั่นแต่คุณคือไม่หาข้อมูลคุณคือแบบว่ามั่วมั่วเข้าใจไหม
ครับเราสังเกตเห็นอะไรบ้าง จากเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสังเกตเห็นได้ว่าประเทศไทยนี่เป็นที่หมายตาของคนต่างประเทศที่จะมาแจ้งเกิดในโลกโซเชียลเพราะอะไรหนึ่งนะครับ คนไทยใช้เวลาอยู่กับโลกโซเชียลเป็นอันดับหนึ่งของโลก
คือแบบว่า
ประชากรส่วนมากที่เล่น
เขาแบบว่าเหมือนแบบว่า หาข้อมูลมา นิดนึงประมาณนิดนึงก็คือตอนท้ายเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้ โซเชียลมากที่สุดในโลกเป็นอันดับหนึ่งก็คือ ข้อมูลตรงนั้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาไม่รู้ว่าเพื่อนผมเจตนารมณ์คืออะไรในการทำแบบนี้คืออะไรคือคุณDM หาเพื่อนผมสินู่นนี่นั่นคือคุณช่วยรวบรวมข้อมูลให้ดีกว่านี้ก่อนคุณจะ ทำคลิปออกมาบอกนู่นนี่นั่นคุณทำอย่างเงี้ยคือแบบหนึ่งเลยเพื่อนผมเสียหายแล้วคือจากที่มันจะทำ challenge เล่นๆตลกตลกมันตอนเนี้ยคือจากดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บเพื่อนกูเหมือนแบบว่าอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าเหมือนชั่วร้ายมากอะแบบ what the fuck
ภาพจำของใครหลาย ๆ คนนะครับ ได้เป็นที่รู้จักของใครหลาย ๆ คน เพราะว่าคนจะเข้าไปสืบค้นหาข้อมูลนะครับว่าเป็น
เอาตรงๆนะ ประมาณเกินนะผมพูดเลยว่าเกิน 50% ที่เล่นไอ้คำว่าแตงกะแรงเนี่ยไม่รู้จักไอ้นนท์ ใช่ไม่รู้จักไอ้นนท์คือจริงๆนะเว้ยคือไม่ได้ follow ไอ้นนท์แล้วก็ไม่ได้ตามนนท์คือแบบว่าเหมือนเขาเล่นต่อๆกันเฉยๆเหมือนว่าเฮ้ยคนนี้เล่นมันเป็นเทรนด์ตอนนี้ก็เล่นเล่นตามเล่นตามไปเหมือนฮอยยะแจกสุดลาบ บูมโสดอย่างเงี้ยแม่งเล่นต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนั้น ก็คือเอาตรงๆว่าคลิปนี้ไม่ได้อะไรเลย ไม่รู้เลยว่าแตงกะแรงคืออะไร คือมันไม่มีความหมายหรือว่ามีความหมายอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะโทรหานนท์อีกทีนึงนะ เดี๋ยวผู้คนรอตอนผมโทรกับนนท์แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคลิปนี้ก็คือทำให้เรารู้ว่าก่อนที่คุณจะพูดอะไร คุณช่วยหาข้อมูลนิดนึง อย่างน้อยก็นิดนึง เอาให้มันแบบว่าเอามาอ้างอิงกันได้ แต่คุณไม่มีข้อมูลอะไรเลย คุณมาพูดตุ้ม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 ทำให้เพื่อนผมเสียหายและอย่างหนึ่งแล้วอย่างที่สองก็คือทำให้ผมไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะว่าคุณทำแบบนี้กับ คุณพูดแบบว่า เข้าใจไหมเหมือนเพื่อนผมเป็นฆาตกรเงี้ยเหมือนเพื่อนผมไป ว่าข้าวบ้านใครสักคนหนึ่งแล้วคุณก็แบบว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปโทรหานนท์กันนะครับทุกคน กริ๊งกริ๊ง อันนี้เราโทรหานนท์เราโทรหานนนี่นนนี่แตงกะแรงกันเลยทีเดียวเชียว เราจะให้นนนี่เป็นคนพูดเองเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรนะทุกคน มาฟังพร้อมกันครับ จุดเริ่มต้นมันเกิดจากอะไรครับคุณนนนี่
คือผมนั่งครับแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ ก็มีอะไรก็ไม่รู้ว่าผมอยากทำอะไรที่มันแปลกๆ ไม่เคยมีอะไรมาก่อนแบบนั้นนะครับ คือทำเล่นๆ ไม่มีอะไรแบบเจตนาที่จะมารบกวนใครนะ ก็ทำเล่นๆไปนะครับ ก็ ผมก็ทำไป ผมลง คลิปนั้นสักมาตีหนึ่งมั้งตีหนึ่งกว่าๆ
อ่าฮะ
หลังจากนั้นผมก็ นอนหลับ แล้วผมก็ไปเชียงรายนะครับ เที่ยวเชียงรายนะครับ แล้วจู่ๆก็มีคนโทรมาบอกว่าใน TikTok คือวุ่นวายมากนะครับ คือผมโผล่มาทุกที่วุ่นวายแบบ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ คือตอนนั้นอ่ะ ผมก็ทำคลิปขอโทษออกมาก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสัญญาณเน็ตหรืออะไรนะครับ อยู่บนเขา
อยู่
ผมก็รีบกลับมาเชียงใหม่ คืออีกวันหนึ่งผมก็รีบกลับมาเชียงใหม่นะครับ รีบถ่ายวิดีโอแล้วก็ลงเลย แบบไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้อะไรนะครับ รีบลงมาเลยนะครับ แล้ว คือว่าหลังจากนั้นมันก็คือควบคุมไม่ไหวเพราะมันเป็นเทรนด์เหมือนระยะมันมามันคือเทรนด์ก็คือแบบคนทุกคนก็ตามเทรนด์ไปนะครับคือ 50%ที่เขียนปกแล้วเขียนแตงกะแรงคือไม่ได้ติดตามผมนะครับ ไม่ได้ติดตามผมเลยนะครับ
ไม่รู้จักด้วย
คือก็มันคือคุมไม่ได้
ไม่ไม่
คือมันคุมไม่ได้จริงๆนะครับ หลังจากนั้น
ใช่
ก็คือว่าผมกับเจมส์มันก็รำคาญนิดนึงผมก็รำคาญแล้วตอนนี้คือแบบผมก็ไม่อยากให้มันวุ่นวายเพราะคนก็บ่นเยอะเหมือนกัน หลังบ้านเราก็เลยคิดอะไรแบบให้มันพยายามให้มันหยุดโดยไม่ต้องบอกให้มันหยุดนะครับ คือเป็นแผนนะครับ หลังบ้าน คือเอาแบบ ทำหน้าว่าว่าแตงแรงกับหอยยักษ์สู้กันหรืออะไรนะครับมี
อ่าประมาณนั้น
battle นะครับ เจมส์ก็เอาหอยยักษ์ comeback กลับมานะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ทุกคนก็ใน TikTok ก็แบบหลายๆคนก็บอกเฮ้ยแตงกะแรงกับหอยยักษ์มัน comeback ของไอเจมมัน battle กันมันแบบ อะไรเลยอย่างนี้มันเป็นดราม่ามันเป็นอะไรไม่ใช่นะครับ เราเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับใน TikTok สนุก
ใช่ใช่เรารู้จักกันหลังไมค์นะครับทุกคน
ใช่หลังไมค์นะครับเรารู้ทุกอย่างครับว่าอะไรคือทุกอย่างคือแผนหมดนะครับ แล้วมันก็เป็นเทรนด์เนาะเราก็รู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งมันก็ต้องดับเหมือนของยานะครับมันต้องดับเหมือนแบบบูมสูตรหรืออะไรอะไรอย่างงี้มาก็ต้องดับวันหนึ่ง
ใช่ใช่
ผมก็รู้อยู่แล้วมันต้องดับผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากนะแต่ว่าคนที่ เขาเข้าใจไหมมันรำคาญมันนึกว่ามันจะอยู่ตลอดชีวิตหรืออะไรเลยมันแบบ
อ่าอ่า
ด่า เละเละเลยเละแบบเละแบบ
แล้วนนนนนเห็นคลิปอันนี้ยังนนไอคลิปที่มีคนแบบ
พังเลยครับผม
เด็กแว่นเด็กแว่นเด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ดออกมาแบบ พูดอะไรเงี้ยนน
โอ้ my god my god คนนี้เหรอครับ ผมนั่งครับนั่งดู YouTube อยู่ผมลองพิมพ์แตงแรงไปดูว่าอะไรอย่างงี้
อ่าอ่า
ลองดู เจอคนนี้นะครับ หน้าเหมือนนักข่าวเลยนะครับ ก็คือผมก็เปิดเข้าไปเขาก็บอกคำแรกของเขาก็คือผิดแล้วเขาบอกว่ามีเด็ก ฝรั่งคนหนึ่งนะครับ ผมไม่ใช่ฝรั่งนะครับผมเป็นคนอินเดียนะครับ
คือบอกก่อนว่านนท์เป็นอินเดียแบบ แทบจะ100%เลยใช่ไหมนนท์
ใช่แล้วผมเป็นอินเดีย100%นะครับแค่ตระกูลผมแล้วก็ผมเกิดที่ไทยนะครับ
ใช่เหมือนแบบว่าเกิดในไทยแต่ว่าเป็นอินเดียใช่
ภาษาไทยได้อะไรอย่างนี้ แล้วคือว่ามีบางคนครับมันคิดว่ามันแบบโอ้โหเก่งแบบมันเป็นแบบผมเป็นคนอินเดียอยู่แล้วแต่มันคิดว่ามันแบบเก่งมันรู้ความหมายทุกอย่างมันอะไรอย่างนี้นะครับ พิมพ์หาผมว่ามันเป็นคำหยาบไม่ใช่คำอะไรแบบนี้ไม่ใช่คำดี ผมเป็นคนอินเดียที่ผมคนที่พูดอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วอะไรทุกที่บ้านก็พูดอินเดีย
เป็นคนอินเดียพูดภาษาอินเดียมันจะไม่เข้าใจความหมายมึงบ้าไปแล้วใช่ไหม
อะไรอย่างงี้มันภาษาอินเดียมาด่าใส่คนอินเดียหลังจากนั้นก็มีบางคนคอมเมนต์มาแบบด่าผมเยอะอันนี้คือเมืองไทยทำไมมึงต้องทำอย่างนี้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำแบบ แม่งมาถล่ม TikTok แบบสร้างกระแสหรืออะไรไม่มีเจตนาจริงๆครับคือทำเล่น
อ่าฮะ แล้วมัน เด็กเด็กเด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ดคนนั้นบอกว่านายได้ตังค์นายได้ตังค์มาตอนนั้นอะ
เคนี้ไหมครับ
คือไม่ได้ตังค์นะคือนนท์ไม่มีงานจ้างเลยนะ
ไม่ได้ คือครับทุกคนใน TikTok ต่างประเทศเขาได้เงินแบบ Creator Fund เหมือน YouTube นะครับในประเทศไทยยังไม่มีนะครับอะไรอย่างนี้ ในประเทศไทยแค่ได้งานได้ตังค์จาก TikTok เพราะว่าถ้าเกิดมีงานเข้าหรืออะไรเข้านะครับ
ใช่ใช่ถ้ามีคนมาจ้างก็คือได้
แค่นี้แหละถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับแล้วเขาก็บอกว่าผมอาจจะหาเงินทางแปลงแรงนะครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ผมไม่ได้เงินเลยครับ
โคตรไร้สาระ
คือถ้าเกิดผมตั้งใจหาเงินเยอะกว่านี้ถ้าเกิดผมได้เงินจากแตงกะแรงนะครับผมอาจจะไม่หยุดมันด้วยแหละ
รวยไปแล้วป่านเนี้ยรวยไปแล้วโอ้โห TikTok ถล่มทลาย TikTok เมืองไทยคือฟัง
คือเอาจริงนะครับโลกโซเชียลก็คือแบบสุดๆแล้วนะครับคือแบบเขาก็แบบบางอย่างที่มันไม่ใช่เขาก็มาสร้างเรื่องหรืออะไรนะครับแบบบางคนใน TikTok แบบแม่งมันยังไม่รู้ว่าแตงกะแรงคืออะไรหรืออะไรมาจากไหนอะไรไงมันแบบโอ้โหทำวิดีโอเกี่ยวกับอันนั้นสร้างแบบนิทานแบบมั่วซั่ว
ใช่ใช่
battle กับหอยย่านี่นู่น แล้วแบบคือว่า คือมันมีหลายคนในต่างประเทศเคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วเราก็อยากทำอยากลอง experiment ดูอยากลองทำอะไรใหม่ๆดูแบบดูไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบรบกวนใครหรืออะไรนะแล้วก็มาแบบใครที่แบบคนดังหรืออะไรที่มาแบบว่าเราก็เราก็ขอโทษเขานะไม่ใช่มาแบบแม่งแต่งกันแรงจงเจริญแม่งอันดับหนึ่งตลอดหรืออะไร
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
ขอโทษเขาด้วยนะ
มันคือเทรนอะมันเหมือนแบบเทรนเล่นกันช่วงหนึ่งแล้วก็หายไปอะไรประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นเว้ย ใช่
ใช่แล้วแบบแล้วทุกคนคือแบบเรียกว่าไงนะก็เขาก็ทำวิดีโออะไรๆเกี่ยวกับนี้มันทุกคนก็รู้อยู่แล้วมันต้องดับแล้วคือแบบ เรียกว่าไงอ่ะมันมีแบบสองสามคนใน YouTube แบบทำด้วยลองไปดูได้นะลอง search แต่งอะไร
อ่าฮะโอเคโอเค
ก็จะมีคนสองสามคนที่พูดดีมีสองสามคนที่แบบพูดไม่ดีเกี่ยวกับนั้น ก็มันจะมีคนหนึ่งนะเดี๋ยวผม insert ให้นะเดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะเจมส์เดี๋ยว insert เลยนะคน
โอเคโอเค โอเค
คำว่าแตงกะแลงนะครับคำนี้มันมาจากภาษาอินเดียนะครับ มันหมายถึงว่าการแสดงความยินดีหรือว่าดีใจประมาณนั้นนะครับเรา
ได้จัดให้เพื่อน
ลองไปดูนะครับเขาพูดเขาเป็นคนที่ research แบบแม่นเขารู้ว่าผมพูดอะไรในรู้ทุกอย่างเขาพูดทุกอย่างถูกหมดลองไปดูคลิปของเขานะครับไม่ใช่แบบมาด่าหรืออะไรนะ เขาเข้าใจแบบผมพยายามทำอะไรหรืออะไรอะ
อ่าฮะแล้วสรุปแตงกะแรงเนี่ยแตงกะแรงนี่มันหมายความว่าอะไรเพื่อน
อะไรอย่างเงี้ย แบบ คือแตงกะแรงคือแบบในประเทศจีนใช่ไหม คือต้องแช่อะไรอย่างเงี้ยแต่ในอินเดียมันแบบกองสะบัดไทยเป็นแบบ
อ่าฮะอ่าฮะ ประเทศไทยก็เหมือนกองสะบัดชัยอะไรประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นใช่ไหม
แสดงความ ความโชคดี อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ มันก็แปลว่าแบบความหมายดีอะแบบบางคนมันแบบไม่ได้ research หรือไม่ได้มา search มาทำวิดีโอถ่าย TikTok แล้วมันกระแลเป็นคำหยาบมึงมาด่าอะไรมันแบบ มันเป็นคำที่ไม่สุภาพมันเป็นคำที่แบบไม่เหมาะสมมันเป็นคำอะไร คือไม่ใช่นะครับไม่มีอะไรแบบนี้นะครับคือแบบคุณไปดูได้
คืออารมณ์มันเหมือนประมาณเสียงเพลงแบบเสียงกลองสะบัดชัยอ่าถ้าเป็นของประเทศไทยแต่ถ้าของอินเดียก็จะเป็น่แตงกะแรงอ่า
ใช
ประมาณนั้น
ใช่ใช่เดี๋ยวส่งลิงก์ของ เสียงให้อ่ะใส่เสียงเลยนะหลังจากนั้นก็คือแบบเรียกว่าไงก็คนมาด่าเยอะว่ามันเป็นคำไม่ดี
อ่าอ่า
ผมเป็นคนอินเดียเองผมรู้หมายแต่เขามาแบบบอกผมแบบผมไม่รู้หมายผม คือแบบอะไรวะแล้วแบบก็มีนะ คือเราก็พยายามให้มันดับนะแล้วผมเอา เชื่อผมเอาสามคลิปออกมาแบบขอร้องเถอะหยุดได้แล้วหยุดได้แล้ว
เออใช่แล้วตอนนั้นกูก็ทำด้วยคลิปแบบว่าเออหยุดฮอยะก็หยุดแต่กะแลก็หยุดวันสามสี่คลิปลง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 วันเดียวกันเอาโคตรเยอะ
ลง แบบตอนนั้นเป็นดราม่าแรงมากแล้วคือแบบเจมก็โดนเหมือนกันเหมือนผมว่าแบบเฮ้ย ว่าแบบไหนๆแบบมึงเอาหอยะแบบเขาไม่เข้าใจไงว่าทำไมเราต้องเอาอะไรแบบนี้มาเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดเขาไม่ฟังแล้วแบบบางคนมันแบบ
ใช่ใช่
มันดื้อด้วยแหละมันดื้อว่าแบบแม่งมันยิ่งห้ามกูจะยิ่งทำ
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือเด็กประเทศไทยเว้ยคือแบบเหมือนยิ่งห้ามกูยิ่งยุคือแบบบอกให้หยุดกูไม่หยุดคือกูอ่านคอมเมนต์เลยนะไม่หยุดกูก็บอกให้หยุดเถอะไม่หยุดคอมเมนต์ตอบกูเลยไม่หยุดเยันแม่เอาเรื่องมาล่ะเด็กไทย
ใช่ แล้วคือถ้าเกิดผมบอกเขาก็จะไม่ทำแต่ถ้าเกิดบอกห้ามเขาก็จะทำมันคือแบบ อะไรที่แบบผมก็ไม่เข้าใจนะมันอะไรเกิดอะไรขึ้น แล้วคือแบบมันเป็นช่วงที่แบบ คือแบบแตงกระแรงมันไปแรงคือเอาจริงๆนะไม่มีแผนไม่มีอะไรนะลงคลิปปุ๊บไม่ถึงชั่วโมงมันไปแบบ คือโลกโซเชียลความเร็วมันคือแบบโอ้โหมันเร็วมากนะครับคือแบบผมไม่รู้อะไรเลยเปิดโทรศัพท์มาโทรศัพท์ TikTok นี่คือเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยแบบ มันไปแรงมากมันไปแบบไม่ถึง1วันไม่ถึงแบบภายในแค่แบบ12-13 ชั่วโมงคือแบบแม่ง TikTok เละละแบบ
อ่าเริ่มเลยละ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือแบบเราก็ควบคุมมันไม่ได้ถ้าเกิดมันยิ่งเร็วมันยิ่งควบคุมยากเราก็ต้องเอาแบบวิธีอื่นๆมาเข้ามาแบบ ให้มันดับให้มันอะไรแต่เทรนพวกนี้ผมก็รู้อยู่แล้วผมก็แบบใครมาด่าผมมาอะไรผมไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะผมก็รู้อยู่แล้วแบบ ผมก็ต้องดับ มันจะไม่ใช่แบบไปรอหรืออะไร
ใช่ใช่
แข่ง ก็ไม่มีอะไรมากก็คือแบบก็มันคือไม่มีอะไรมากก็คือแบบมันก็ มันเป็นช่วงสั้นด้วยแหละไม่ใช่แบบนานแต่ว่า คือเครียดอะเครียดนี่คือเครียดมากๆ
เครียดมากช่วงนั้นไอ้นนท์ไม่นอนเลยเว้ยคือแบบขอบตาดำแบบเนี่ยอย่างนี้เลยเว้ยอย่างนี้เลยจริงๆนะคือแบบดำมากคือแบบเหมือนมันเครียดมันคิดตลอดมันเครียดแล้วผมก็ทำพยายามทำคลิปออกมาแก้แก้แก้แบบเอ้ยพอ
ตอนนั้นอะเครียดด้วยผมมีสอบจะเข้ามหาลัย
หยุด
คือเครียดแบบโอ้โหหัวจะระเบิดอะ แล้วคือแบบ
ใช่ คือตอนนั้นนนท์น่าสงสารมาก คือทั้งโดนด่าทั้งเครียด คือแบบมันไม่ได้นอนอ่ะ คือสภาพมันแย่มาก คือเห็นแล้วแบบเฮ้ยเพื่อนมึงไหวปะอะไรประมาณนี้เลยอ่ะ
คือแบบก็มีบางคนแหละมาแบบคนดังนะ 2-3 คนไม่บอกชื่อดีกว่าเดี๋ยวมันแบบ privacy เนาะเขาก็มาแบบ
อ่าฮะ
ใน Instagram เขาก็มา DM แบบชมแบบให้กำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนสังเกตมั้งว่าเช่วงนี้เครียดหรืออะไรมั้ง เขาก็ให้กำลังใจนะแบบคนดังๆเลยนะแบบให้กำลังใจว่าไม่เป็นไรอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่ามันก็เป็น character อันหนึ่งแบบคุณก็ต้องแบบแบบ ผมไม่ได้ตั้งใจว่าแบบให้แบบสร้างความวุ่นวายผมแค่อันนี้ผมยอมรับผิดว่าผมไปพูดว่า ไปคอมเมนต์แต่งกันแรงนะครับอะไรอย่างงี้แต่ไม่ใช่แบบไปถึงขั้น
อือฮึ
ที่แบบแม่ง มึงเขียนในวิดีโอหนึ่งแม่ง100 กว่ารอบแต่งกันเลยคนเดียวพิมพ์100 กว่ารอบ
เออใช่แม่งอย่างนั้นเลย
คือบอกว่าแบบไม่ได้พูดแบบ mention ว่าแบบหนึ่งคำนั้นก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราก็ผิดเองว่าเราแบบไปพูดอะไรแบบนั้นไป ก็เราก็ยอมรับแต่มันคือแบบ ควบคุมไม่ได้ไง คือถ้าเกิดผมยอมรับผิดคนก็จะมาด่าอีก คือผมไม่เข้าใจโลกโซเชียลว่าผมยอมรับผิดในวิดีโอด้วยนะผมขอโทษนะ มาด่าอีกมาด่าคนที่ยอมรับผิดอะไรวะ
ใช่ใช่ใช่อารมณ์ประมาณนั้นโอเคเพื่อน ขอบคุณมากที่ให้ความร่วมมือข้อมูลก็ประมาณนี้นะทุกคนฝากไปติดตามนนท์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะคิม ไว้ตรงนี้ ติ๊กอันนี้ TikTok นนท์นะอันนี้YouTube นนท์คือตอนนี้ TikTok นนท์คือบูมมากไล่ตามตูดผมมาแล้วคือห่างกัน20,000เองมั้งกว่านั้นไล่ตามตูดกันมาแล้วคือเขาเดือดมากตอนนี้เขาเดือดมาก โอเค
ครับ
ขอบคุณมากเพื่อนฝันดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ